สวัสดีครับผมวสันต์นะครับสวัสดีแฟนเพจและสวัสดีจาก YouTube ด้วยนะครับผมวันนี้ผมมารีวิวนะครับเป็น HINO S เจ็ดร้อย นะครับ กระบะทรงสามมิตรนะครับผม ตัวลูกพ่วงเป็นลูกพ่วงสามคานนะครับ กระบะสามมิตรลอนตรงนะครับแผงข้างเปิดได้นะครับผม ตัวนี้เป็นงานเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผม สเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ ด้านบนหลังคานะครับเป็นแหลกหลังคาด้านบนนะครับพร้อมป้ายชื่อนะครับผม กระจกมองข้างนะครับซ้ายขวาเป็นงานเหล็กนะครับ บันไดปีนขึ้นหัวเก๋งสร้างใหม่นะครับผม มีแป๊บกันชนด้านล่างนะครับ บังฝุ่นรอบคันนะครับผม สามเหลี่ยมดามเต็มนะครับตะกร้าผ้าใบ ทรงสามมิตรนะครับ ตัวลูกพ่วงสามคานนะครับผม สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง ห้า แปด สอง นะครับอู่วสันต์ยินดีบริการนะครับผม สร้างเครื่องจักรก่อสร้างทุกชนิดนะครับสเกลหนึ่งต่อสิบสี่ เป็นงานเหล็กทั้งหมดนะครับ งานจะเก็บรายละเอียดได้ครบแบบนี้เลยนะครับผม ได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับที่ลูกค้าต้องการ ท่อไอเสียออกหกปากครับ หม้อลมเบรกสามใบนะครับผมพร้อมแบตเตอรี่สองลูกนะครับ บังฝุ่นก็จะลง ให้ตัวแบบนี้เลยนะครับ